สบายดีพี่น้องบสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย อัดต่อ โอ้ไอ้เก่งมานี่เราขยันได้ เราสิได้เฮือนใหม่เลยเรากระดุเลยจังหน่อย <laughs> สิล่างกระตุกเพิ่นว่า ล่างเก็บแล้วว่า
ล้าง
หรือล่างได้ไร
ล้างเอาไว้
ล่างไว้แม่นแหละ เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่แล้วก็ล่างเก็บ มันหลายเด้ เวลาฝนตกแล้วแห้งแล้วก็ตรงน้ำไปกิน
ลอยเห็ดยังนั่นนะ โอ้ยคือเทกบทิ้งแล้ว เทใกล้แท้น้อง
ล่างมันได้กบนะเอาออกผักกระแยงมันเน่าบ่แห้ง
กูก็กิโลมแท้
ใส่กบนะ โอ้ยว่าว่าเรือกบสองโตวฉันจะเรือหลายอยู่ ตัวอีก
ลายละน้อย
ไอ้ไอ้มันเกิง
อ่าสบายดี
คอยตกใจเบิด
อืมสวัสดีน้องลอย
สบายดี
เด้อสบายดี
สบายดี
ใช้อันน่ะโอ้เขาดิ
ใช้กบนะ เออก็เหลือหลายโตอยู่
มาว่าว่าเรือ
เอาแป้งมานี่
น้องลอย
เอานั่นเด้แนวล่างอันถ้วยนะ
ว่าว่าเรือกบช่อง
บ่เอาแนวล่างถ้วยนะมาคัด โอ้เขาไปบุญ
จ้า เอาก็ได้
โอ้เอาไปผู้
น้องลอย
ให้นั่งร้อยล่างเลยดูหัวสูบน้ำ
ไปล้างไปล้างถ้วยแล้วขอ
เอามาล่างซะเอามาล่างนี่
อืม
ล่างมึงดูล่างเป็นอยู่บ่ถ้วยเอฟซีมึงดู
ล้างเกี้ยงอยู่บ่น้องลอย
จักว่าล่างถ้วยบ่เกลี้ยงมันบ่ได้ได้เฮือนได้เลยต้องล่างให้เกลี้ยง
ล้างให้เพิ่นเบิ่งแหน่
สองผัวเมียเพิ่น ซอยกันได้มานี่
อืม ได้เฮือนสิได้เฮือนใหม่เลยซอยกันนี้
เพิ่นดีใจ
ดีใจแล้ว
ตื่นเต้นบ่ไอ้เกิ้ง ฮะ
ฮะ
ตื่นเต้นอยู่บ่ได้เฮือน
ตื่นเต้น
เห็นแล้วเนาะ
ดีใจลายๆตะกี้บ่เคยได้บ่เคยมีมีตีเฮือนตุบ
บ่คิดว่าสิได้ แต่เฮือนละ มีแต่เฮือนตุกตุ
เคยคิดว่าสิได้อยู่บ่
ๆโด บ่เคยคิดจ้าที่ว่าสิได้นี่เฮายกมือสอดๆแล้วได้เฮือนนี่
อ่า อืม ได้เป็นของตัวเองเนาะ
โด
สบายบ่ได้ให้ลูกให้เต้าอยู่ทางข้างหน้าจ้ะ ได้แต่ขาขาไว้
ล่างแต่ข้างข้างนอกก็ได้มันนั่นนั่น กันแผบ
เดี๋ยวจะออกไปอีก
เพราะมันบ่ได้เปื้อนข้างในนะ
อืมถูแต่ข้างนอกนั่นแหละ เก็บไว้ ของเจ้าของเวลาอยากใช้เอาก็เอาออกมาใช้ มันก็สะดวกสบายเฮาของเฮาใครกลัวไปหาเอา
ไปเลยจะเห็ดใส่คาแล้วเฮือนแล้วเห็ดใส่คาแบบตรงน้ำเด้
โดย
มันจังบ่ยากตรงมาน้ำกินไว้ สบายเขาได้บาดเขาจะบ่ได้จัก ผู้น่ะเมียก็สิล้างหม้อล้างถ้วยว่าซั่น
ล้างเกี้ยงอยู่บ่น้องหลอยในหมอนี่
หักแปลกเนาะกอกน้ำเจ้านี่มันคือจากผืด บัดคองอันเอื้อยนางลอยบ่ได้ผืดใด
มันพืชบ่
หมอน จับมือเดียวสู่ก็คือว่าไรโจกโลด
น้ำมันตื้น
บ่ อันนี้รถโอ้โกย จนปวดเบิดแขน
กินยังน้องลอยในหม้อ
จึงตกจัด
กินโลด เสียดาย เสียดายของเนาะนางลอย
โดย
อืม
ยังน้องลอยอะนะ
ครบ
โอ้โอ้
เฮ็ดได้ได้กินในแกง
แกง ต้มให้เขากินเมื่อเช้านี้เขากินมาหมดแล้วเราเพิ่นกิน
อืม
เดี๋ยวยังเท่าไหร่
ย่อเฮือนนางลอย เอากบ
เบิ่งน้องตกเด้อ มาแล้ว เบิ่งให้ได้เด้อ
เจ้าว่าเอา บีบใส่เทื่อนึงนะ เอาแช่ไว้มันแบบ มันต้องบีบไว้คือ
ใส่ถ้วย
เออเสียถั่วไว้มันยังบ่เปื้อง
จะนั่งอันนั้นเลยเด้อกล้องไง ตีนสินเอาเลยเด้อ นั่งลอย ว่าเข้าใจอีกว่า
บ่เข้าใจพ่อ
ว่าว่าจะนั่งอะไรเด้อว่าตีนสินเอาเลยเด้อ
หัวเฉย
ใช่ใช่
ให้โชคอยู่บ่ ห่วย
อืม บัดไปยิ้มใช้เกิ้งเฮ็ดได้ได
หัวน้อย
นี่ดอก
เจ้าก็บีบน้ำยาใส่ถ้วยแล้วก็ล้างบัดมันยังบ่อันนั้น
หน้าใช้ถ้วยด้วยสีชมพูฮะ เทน้ำยาใส่แล้วกันล่ะ
ไปชุบรังกาเราชุบเรื่องของ
สูบน้ำแน่ว่าสัน
อาบน้ำอยู่บ่ อาบรถ
ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า
ไปชุบให้อยู่ดอก
เดาเอาได้ครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮาเว้าเป็นเฮาพังเป็นไดเฮาเดาซื่อๆบอกให้พวกมันสูบน้ำ นี่ได้เทชะนี่เทชะหมอนี่รถ มื้อนี้เป็นรูปเป็นร่างมื้ออื่นนี่สิ มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
ค่อยไปเนาะ
นับมือแล้วแหละมันน้อยๆกึ่ง
โดย
แล้วอะไรเห็นได้น้องลอยสิขึ้นเลยบ่
ดู
หรือว่าสิ
บ่รอบ่
หรือว่าสินอนตูบ
บ่รอบ่
บ่รอออกพรรษาบ่
บ่รอทางให้ออกภาษาก่อนบ่
รองเท้าค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ตุไปเตียวหนึ่งเท้าได้
อืม
น่ะมันเป็นสิตุเดียวหนึงเขา
อืม
หนึ่งเข้าอยู่ทีได้
อ่ะก็นึงเขาอยู่พี่หั้นแหล้ว
จะสิยากจะกระดังเห็นนี่นะหนึ่งใช้ได้ตารางเฮือนกันนี่ก็ได้
อย่างยังเจ้าก็ดังอยู่นี่แหละ
เออ
เข้าก็สิหมดเลย
ทอแต่ก็
ก็จะเอาหมอหนึ่งเอาเขียงมา
อาบเด้อ ใช้สบู่เนี่ย
ทำไมเอ๊ะแม่เลยทำไม
เออ ให้เจ้าอาบ ขอเฮ็ดให้เจ้าอาบมื้อนี้
ใจไม่ได้ใจเป็นฟอยเล็กนะ
สูบน้ำให้เมียอาบ
อืม
หาใช้ได้เนาะผัวแบบนี้เนาะอู้หลังลอย
ขยันดีพวกนางไหลนี่ ขมือว่านางไหล
เออ
โดย ฮะให้กำลังใจผัวว่าไป
เอาฟอยเล็กมาขัดอันนี้มันจะขัดออกบ่ ใช่คือว่าฟอยเล็กก็ซื้อมาให้เจ้าเลย
เราบ่พักดอกเรามักแล้วนั่น
โอ้
ระมัก
โมแม่นยังโดมันขัดยากมันขัดบ่ออก
ระมักน้ำนม ชีวิตน้องไหลลาวบุญเกิง ล่างล่างในกระมดเด้เจ้าก็ต้องสูบใหม่อีกเดียว
เฮ้ย
เอ้า อย่าไปพูด อย่าไปพูด
น้องก็น้องก็กูเป็นยัง
เอาไปตะเดิงคุนะ
จะไม่ชุบโคอ่ะ
อืม
แล้วก็เดินคุสิสูบใส่คุอีก
กระเดินคู่ ถือมาหนึ่งพี่ก็ได้เขานะ จะว่าพ้นหนาสิเบิดอยากเบิดแหละเนาะ
เจ้าชิญยากต่อไปเมื่อไปเที่ยวไปเที่ยวมา
อันนี้เที่ยวไปเที่ยวมาไปเช้านะ
ก็เอาเข้ามาคือหนึ่งก็ได้ตารางเฮือน
ให้เอ็มเราให้เอ็มเรากู
โอ้ไอ้เกิงขยันดี
ให้เอ็มเราพัง
ลงนอนเด้อเฮ้ยอันนี้ก็ย่านแต่ลูกตกเตียง
ไม่ตัดไปเกตเนาะ
ขยันดีไอ้เกิง ไม่ได้ธรรมดา เมียเป็นคนคัดหมอผัวเป็นคนสูบน้ำให้
เออ คัด
โอ้หักแพงกันดีว่ะ
คัดในได้หมอคือยังดำอยู่ บ่นางลอย คัดเนี่ยมันขาวคัดหมอเนี่ยยังดำอยู่ โอ้ย บ่าวลาวเฮ็ดนำบ่ได้ได้แบบนี้คัดหมอยังดำเฉยอยู่
ว้า ยศชนะหนึ่งก็เหลือเลย
มันเป็นฟองเลยน้ำยา
เจ้าบ่ใส่ถ้วยแล้วก็ จุ่มบาดเดียวก็แล้ว
บ่เคย ไม่เคย ใช่ไหมนางลอย
แบบนี้ใช่แล้วที่เราเปลือง
เออ
<laughs> นี่ที่จริงจะเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ล้าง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 แล้วก็บาดนี้ก็สุดท้ายเจ้าก็มาล้างหม้อไว้นี่
อืม
เด้อคันนั้นข้อยสิบอกเด้อไอ้บุญเกิง เขาเจ้าไว้ไว้จูบเจ้าก็ห้อยไว้นี่ก็ได้เอาเชือกมาผูกห้อยใส่นี่ก็ได้
ดูดู
เวลาอยากใส่น้ำ ฝนน้ำหยังก็ลงไป ต้องให้บอก
หอย หอยหอยไว้หนีก็ได้
ต้องให้สอน
ต้องให้เป็นผู้กำกับ
ไปจ้ะ
ต้องให้สอนเรื่อยๆ
จังเฮ็ด ว้าย
หอยไว้รถก็ได้ มีเสือฟางอยู่บ่
ไม่
นะ
ลอย
ให้ได้ไหน
มีแห้งคัดหม้ออยู่บ่เฮ้ยคือว่าคัดค่อยๆ
เพราะว่าฟอยเล็กผมมาคัดมันอย่างที่สบาย
มีบ่ฟอยเล็กน่ะ
บ่มีได้ซื้อมาให้พ่อแหง
เออ
ที่ว่าบ่มีบ่
ถูตาตา
เอามาถูสองบาทบ่ต้องใส่แห้งอีก
เอ
อื
อนั่นละ
ม สวยกันดีดีได้
สิได้เฮือนใหม่ก็ต้องซอยกันแบบนี้ไหม
โดย จังเอาจังเอาตะนะตะ
ผัว ผัวยุบเมียแซว เออใช่ไหม
อีหยังปัวยุบเมียเสียว ไปละบาด
เว้าไป
โอ้ย
เมียเป็นคนล้างผัวเอ้ย เมียเป็นคนถูผัวเป็นคนล้างก็ถือ
แม่นเนาะอยู่
ตะปิดอะไรไม่ใช่
โอ้ย
ไปหน่อยก็ได้มาตอกอัตะปูอยู่แถวนี้ไว้หอยอันหมอ
นี่แหละเจ้ากันหอยกระตุกกระติกหาวโลดแถว เพื่อนเจ้าอยู่เล็ก
ผัวคัดซอยบาทนะ
ว้าน้องลอยบ่มีแหงเจอไอ้บุญเกิงนี่ ทูใช่ทูใช่ เบิ่งเราเป็นตัวอย่างที่น้องลอย ก้นมันขันเจ้าจากถูเจ้ากับพลอยเล็กน่ะถูก้นมัน ขาว
ถ้าเอาแบบเดียวเลยเพราะว่าเขาใส่พื้นลูกบึ้มบึ้ม
อืม
อาบแม่น้ำอ่ะ
ไม่ สูบใหม่ตัวเอาน้ำตัวนี้บ่อาบนะ
อาบแม่ อาบมาแล้วจะอาบอาบ
แล้วเราบอกเลยนะ นางลอย
เนี่ย
แล้วแล้วเออมีหน้าที่ล้างอย่างคัดอย่างเดียวเนาะ หน้าที่แผนกล้างอยู่นี้
วันไหนว่างคือผัวได้ซอยกันดี
อืม อู้หายากเลยผู้หนึ่งล้างผู้หนึ่งอัน นั่นนี่
เรียบร้อยสูบ
แล้วบ่จอย
สูบให้เมียใหม่บ่บัดนี้
โอ้ย
อ๋อเบิ่งให้เกิงสูบน้ำอีกกันสักเล็กสักน้อยพี่น้องเลย เราสูบให้เมียเราอาบน้ำบัด ไปว่า
บ่มีไผได้งามสมัยอันนางร้อยนะอันกอกน้ำนี่นะ เอ้ยน้องเจ้า
น้องลอยได้งามเฮือนก็ได้งามอีก
เพื่อนก็งามกอกน้ำก็ยังงามอีกโหไม่รังคามงอย่างดีโห
บ่ได้ธรรมดา
เอาหน่อกล้วยแล้วมาปลูกจะบางไหนกึ่ง นี่วาง
ปานนั้นเจ้าก็ปลูกกล้วยปลูกอ้อย
น้ำไหลลงในงาม มีบ่หน่อกล้วยนะ
นี่
นี่เอามาปลูกให้รถวางน้ำนี่นี่วาง
ขอนเขา
หรือว่าเจ้าสิปลูกพุ่นข้างต้นไม้นั่นก็ได้
เออ บ่นี่น้ำไหลลงมันงามคือหยัง มันสิเป็นหยัง
ได้อยู่
ขอน้องเขาเจ้ามาปลูกโลด พอได้กินเด้
วันนั้นลูกเจ้า
เพราะว่าปลูกอยู่นี่มันจะบ่ยากรดน้ำเด้
ลูกดินเขาที
ฮะ
ดินเขา
ดิน
ดินเขาเจ้าบ่
ดินเขาและดินมันเป็นดิน
บ่แม่นตัวนี้ติ
บ่แล้วนี่ได้คันนา
เออ อ๋อเนาะจะลืมลืมตะกี้ลักษีให้อยู่พี่
อืม
ระยับเขา
มีแต่ปลูกคนแล้ว ไปปลูกดินเขา ให้ไอ้เกินนี้
พอละ
นะ
แห้งอยู่เนาะน้ำมื้อนี้เนาะ หากบ่ไหวนำการสูบนี่
มันพืช
ผืดอะไร จะแก้ไขบ่ได้
ว่า
มันเป็นอีหยัง
มันเป็นน้ำหอยมัน
เออ ของเจ้าบ่ลองแต่มื้อแรกอ่ะมันคือบ่ถามกันว่ามันคือผืดแท้อ๋อไป ไปสูบของเขาเจ้าน่ะบ่ได้เมื่อยใด ของเอื้อยนางลอยนะ
หาเชือกมาแค้นแบบนี้ จะตุกน้ำเจ้าหน่อย
เขียนโลดไปแหละแดด
เออเอาเชือกมาแขวนไว้นี่
พอดี
ไม่แขวนไว้ชนนี่ก็ได้มันตัดตัด หมวดฮุบเขาวันเลยแขวนไว้เวลาอยากใช้
หลังใหญ่หลังงาม
เวลาหันอยากใช้
คันคันมีเงินนี่เวลาแล้วเห็ดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ทาสีซื้อสีใหม่นะมาทาเสานี่โอ้ย
บ่เก็บยาเจ้านี่นะ
สุดยอดเลยความงามนี่นะ
เออเวลาอยากใช้เขาก็ใช้
เหลือมมากๆ
มันก็สะดวกสบาย
คันบ่มีก็คือว่าอะไรคันบ่มีว่าพืชเนาะ เอาสิทาเสานี่
แล้ว ง่ายๆนึง ใช้กบเนาะเปลี่ยนน้ำมาแล้วบ่บ่ว่าดอกใส่น้ำเต็มมันนั่น ใส่เต็มมากก้อยเกิน เออล้างมัน มันยังบ่ตาย
อ้าว ถูกต้องแบบนี้นะบอกให้นั่งร้อยล่างนั่งร้อยบอกเข้าใจ ต้องใส่บอกเข้าใจ
ล้างมันยังบ่ตายว่าเราจะได้กินหลายมื้อ ล้างถัง
มันหน่อยละใส่ขู่ก็ได้ อันนั้นจะไหวใส่น้ำ
หรือว่าใส่คูไว้ก็ได้แต่แต่เจ้าดอก
อ๋อใช้ถังนี่แหละ
นี่แหละพี่น้องเรียบร้อยไอ้บุญเจิงเรียบแล้ว
แล้ว
ไปหายังนั่นนะ
เห็นยัง
ไอ้เจิงเอาหญ้า
ดึง มันหกแล้วอะ
มันหกบ่
เอามาให้กบ
เอาให้กบกิน กบกินหญ้า ก็ให้มันชนแดด
ให้มันอายุยืน
เดี๋ยวใช้น้ำมัน ใส่มันตาย
เรียบร้อยแล้วล่ะวะ
มาพี่มาพี่
เรียบร้อยแล้วล่ะวะ
มาพี่สร้าง
เจอเพื่อน
ที่เขาได้หาบันก็ดิ โอเคพี่น้องเราสิจบคลิปไว้สักหน่อยเนาะ ขอบคุณขอบคุณนะมึงชมเด้อ
เพราะอย่างนี้ก็อิ่มอิ่มเนี่ยอะไรกันดิ นะนางไร
ใช่
นี่ สาวไรก็
<laughs> จมเอากับเขามาเลย
เออ
กับเขามาเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นยกกับเขามา
โอเคโอเคเราจะจบคลิปไปสักหน่อยขอบคุณขอบคุณมึงชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี